สวัสดีค่ะ ลัคนาราศีสิงห์นะคะ มาแล้วคลิปประจำเดือนพฤศจิกาถึงธันวาคม 2565 นะคะ ดูฉากหลังแม่หมอนี่ก็จะมีความแปลกประหลาดนะคะ แม่หมอเพิ่งจะย้ายโรงแรมมาใหม่ๆนะคะ แม่หมอก็มา เดินทางมาท่องเที่ยวพักผ่อนนะคะ ในช่วง วันหยุดนั่นเองนะคะ ฉากหลังของคลิปก็จะมีความแปลกหูแปลกตานิดนึงนะคะ ใครที่เดินทางนะคะ โดยเครื่องบินเนี่ยต้องเผื่อเวลานะ เพราะว่าดีเลย์เยอะนะ สุวรรณภูมิเนี่ยนะคะ เผื่อเวลานิดนึงนะคะ ถ้าใครลงดอนเมืองก็ไม่ค่อยดีเลย์หรอก นะคะ มาดูไพ่ของคนลัคนาราศีสิงห์หน่อยนะคะ แม่หมอหยิบมาแล้วนะ นี่คือไพ่ประจำตัวของคุณนะ เหนื่อยจังเลย เหนื่อยไหมเหนื่อย เพราะว่าคุณต้องต่อสู้กับอุปสรรคมากมายนะ เป็นไพ่ของการต้องวิ่งไปแข่งขันแย่งชิงต่อสู้ อะไรบางอย่างกับคนอื่น หรือว่ามีความขัดแย้งอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ ส่วนมากไพ่ใบนี้จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของ การที่ต้องไปแข่งขันไปแย่งชิงไป ต่อสู้หรือว่า คือมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่คุณจะได้มานะคะ เป็นไพ่ธาตุไฟนะคะ เป็นไพ่ประจำตัวของคุณนะคะ ถามว่าดีไหม มันจะดีในเรื่องของการต่อสู้แข่งขัน การสร้างพลังนะคะ มาดูไพ่ประกบหน้า ประกบหน้าดีไหม ไพ่ประกบหน้าเป็นไพ่10ดาบนะ เป็นสถานการณ์บางอย่างอะที่คุณจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้อง สถานการณ์บางอย่างที่มันเรื้อรังมานาน มีปัญหามานานมันจะจบแล้ว นะ ไพ่10ดาบระวังสุขภาพนิดนึงนะคะ ระวังสุขภาพ ระวังคุณจะเข้าไปอยู่ในสถานที่ที่มีคนเจ็บคนเป็นคนตายเยอะๆ อย่างเช่นโรงพยาบาลนะคะ ก็อาจเป็นไปได้เหมือนกันสำหรับไพ่10ดาบนะคะ ก็ต้องระวังสุขภาพนะ ของคนลัคนาราศีสิงห์ เพราะว่าไพ่10ดาบประกบหน้าคุณเลยนะคะ แต่ถ้ากรณีของปัญหาต่างๆที่มันยืดเยื้อเรื้อรัง มันจะจบเอาช่วงนี้แหละนะ คนลัคนาราศีสิงห์ จบแน่นอนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรืออุปสรรคปัญหาบางอย่าง มันต้องจบอะ จบแล้วเริ่มต้นใหม่ ไพ่10ดาบคล้ายๆไพ่เดอะเดทนะคะ คล้ายๆกันนะคะ มาดูตำแหน่งที่3นะ เจ้านายหัวหน้าดีไหม เจ้านายหัวหน้าดีอยู่นะ เป็นไพ่6ไม้เท้านะคะเนี่ยเขาจะนำคุณ เรียกว่าจะนำลูกน้องไปสู่ความสำเร็จอันเนี้ยจะเจอเจ้านายหัวหน้าที่เป็นคนมีชื่อเสียง นะคะ เป็นคนที่บุคคลอื่น ให้การยอมรับยกย่องสูงนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นความคิดของคุณตอนนี้คุณใฝ่หาในเรื่องของความสำเร็จสูงนะ คนลัคนาราศีสิงห์ นะคะ มองหาในเรื่องของความสำเร็จการได้รับการยอมรับจากบุคคลอื่นนั่นเองนะคะ ตำแหน่งนี้ก็ถือว่าโอเคนะ ถือว่าดีนะ คะ ในตำแหน่งนี้คุณพ่อของคุณด้วยนะคะ คุณพ่อจะนำความภาคภูมิใจมาให้เจ้าชะตานะคะ ตำแหน่งการงานไพ่ใบที่ 4 ก็เรียกว่าเป็นไพ่ High Priestess ค่ะ ช่วงนี้ทำงานดึกนะคะ สมัครงานใหม่ก็อาจจะได้งานดึกนะ อยู่ดึกอยู่ดื่นนะ ทำงานเป็นกะหรือเปล่าคนลัคนาราศีสิงห์นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นงานที่ต้องใช้ความคิด จินตนาการครีเอทีฟด้วยนะคะ จะเป็นแนวนั้นนะสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์นะคะ รวมทั้งงานที่ต้องทำกลางคืนด้วยนะคะ จะเป็นประมาณนั้น เป็นไพ่ High Priestess เป็นไพ่ราชินีพระจันทร์นะคะ ก็เรียกว่าการงานของคุณในช่วงนี้นะคะ แม่หมอบอกไว้เลยว่านะคะ อาจจะต้องใช้การ พินิจพิเคราะห์พิจารณาเยอะพอสมควรนะสำหรับไพ่ใบนี้เนาะ นะคะ แต่จะต้องใช้ความคิดจินตนาการความรู้สึกครีเอทีฟบางอย่างออกมาเยอะพอสมควรนะคะ เพราะว่าเป็นไพ่ High Priestess เป็นไพ่ที่ต้องแสดงอารมณ์ความรู้สึกเยอะ ในเรื่องของการงานนะคะ หรือว่าจะต้องใช้ความอดทนสูงพอสมควรนะคะสำหรับไพ่ High Priestess นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ การงานก็ระมัดระวังนิดนึงนะ จะตัดสินใจทำอะไรระมัดระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าเป็นไพ่ High Priestess นะคะ อาจจะมีความโลเลไม่ค่อยเด็ดขาดอะ ในส่วนของการงานของคุณนะคะ แล้วก็ส่วนมากจะเป็น ไพ่ที่แบบว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของการนอนดึก งานที่ต้องทำดึกๆกลางคืนอะไรประมาณนี้นะคะ จะเป็นแนวๆนั้นนะคะ แต่ถ้าเป็นเรื่องของความรักต้องระวังนะ อย่าใจร้อนนะในช่วงนี้นะคะ อาจจะไปเจอคนที่มีเจ้าของนะสำหรับคนโสดนะ ช่วงนี้เวลาพูดคุยกับใครก็เรียกว่าดูหน้าดูหลังนิดนึง ดูแบบดูนานๆนิดนึงนะ คนลัคนาราศีสิงห์ อาจจะไปเจอคนมีเจ้าของ คนที่มีคนที่แบบคอย support อยู่เบื้องหลังก็ได้เหมือนกัน นะคะ ส่วนมากไพ่ใบนี้มันจะมีนะ ไม่งั้นแล้วถ้าคุณไม่ระวังคุณจะเจอไพ่เรียกว่าเป็นไพ่ The Tower ขึ้นมานะคะ ไพ่ตึกพังอะ่ะ มันจะมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะคะ ไพ่ใบนี้ออกมาเตือนนะ ให้ระวังนิดนึงสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์นะคะ ความรักช่วงนี้เรียกว่าอาจจะ ถูกปกปิดไม่เปิดเผยก็ได้เหมือนกันนะคะ มีเรื่องลับลมคมในในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ มัน toxic ขนาดไหนมันก็ toxic ไม่ถึงกับ toxic มาก แต่ว่าเราจะไปเสียความรู้สึกถ้าเรามารู้ทีหลังอะไรประมาณนี้นะคะ มาดูตำแหน่งที่ 5 บริวารลูกน้อง งัดข้อกันบ่อยนะเนี่ย เป็นไพ่สองดาบนะคะ ระวังว่าจะมีเรื่องของการทะเลาะเล็กๆน้อยๆกับบุตรบริวารลูกน้องนะคะ มีเรื่องให้งัดข้อกันประจำ หรือว่าบุตรบริวารคุณในช่วงนี้จะมีปัญหาเรื่องของสายตา สายตาสั้น สายตาผ้ามัว เขาใช้สายตาเยอะเกินไปหรือเปล่านะคะ มาดูตำแหน่งของอนาคตเป็นไพ่10เหรียญ10เหรียญนี่คือความมั่นคงในเรื่องของการเงินนะเสถียรภาพทางการเงินจะมั่นคงขึ้นนะคะ หรือได้รับสืบทอดกิจการมรดกจากครอบครัวนั่นเองนะคะ จะมีความสุขมากขึ้นในครอบครัวนะสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์นะคะ เสถียรภาพต่างๆมันจะดีขึ้นนะคะ ตำแหน่งที่7ปัญหา The Tower นี่ไงระวังเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันไม่ทันตั้งตัวนิดนึงนะคะ ต้องมีแผนสำรอง1 2 3ไว้ทำอะไรอย่าประมาทนะคนลัคนาราศีสิงห์เพราะว่าคุณมีดาวพฤหัส อยู่ในภพมรณะนะ12ราศีคุณต้องระวังมากที่สุดอะ สำหรับคุณนะคะ แต่ว่า ถ้าเรามีสติมันไม่มีปัญหาอะไรนะถึงแม้ช่วงนั้นดวงเราจะตกก็ตาม ถ้าเราระมัดระวังอะมันจะช่วยได้เยอะเลยนะคะอย่าประมาททำสิ่งใดในช่วงนี้ อย่าประมาทนะคะ โชคลาภความสำเร็จมีมานะ มีมานะ ตำแหน่งที่8คุณเป็นไพ่ The Sun เลยนะเนี่ยถ้า The Sun เข้ามาอยู่ในสำหรับไพ่ของแม่หมอปุ๊บ ไม่ต้องห่วงนะไม่ต้องห่วง เรียกว่าตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งของเพื่อนของคุณคุณจะไปอยู่ในสังคมที่แวดล้อมไปด้วยคนที่มีชื่อเสียง คนที่มีความรู้ความสามารถมากมาย เจอเพื่อนที่เป็นเพื่อนที่ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงในวงสังคมนะคะ หรือว่าไปอยู่ในสังคมที่ แปลกใหม่นะคะเต็มไปด้วยคนที่มีชื่อเสียงนั่นแหละนะคะ ช่วงนี้ใครไม่ได้อยู่ในโซเชียลไม่ได้คุยกับเพื่อนก็คุยบ้างนะเพื่อนจะนำโชคลาภการเงินความสำเร็จมาให้กับคุณนะ The Sun ขึ้นตำแหน่งที่8นะคะโซเชียลเล่นบ้างก็ดีนะคะ The Sun เป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับนะคะ จิตใจเป็นยังไง จิตใจอยากทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมๆกันมากเลย อยากทำโน่นอยากทำนี่อยากทำอะไรให้เร็วๆไม่อยากให้มันดีเลยไม่อยากให้มันล่าช้านะคะใจเย็นๆใจร่มๆกันนะ คนลัคนาราศีสิงห์ช่วงนี้อาจจะแบบ รู้สึก วอนในเรื่องของความสำเร็จเยอะนะคะ สำเร็จไหมไพ่สรุปเป็นไพ่7ไม้เท้า สำเร็จ ถ้าคุณต่อสู้ นะถ้าคุณต่อสู้และเลือกการต่อสู้ที่ชาญฉลาดนะไพ่บอกแบบนี้นะคะ เลือกการต่อสู้ที่ชาญฉลาดและก็เรียกว่า เชื่อมั่น ตัดสินใจในเรื่องของ ความคิดของตัวเองนะคะเรียกว่าเชื่อมั่น เชื่อว่าเราจะชนะเชื่อว่าเราจะผ่านไปได้นะคะไพ่ใบนี้เป็นไพ่7ไม้เท้านะ ไพ่เจ็ดไม้เท้ามันเหนื่อยแน่นอน ไพ่ของคุณในรอบคำทำนายนี้เหนื่อยแน่นอน แต่ถ้าคุณเชื่อมั่นว่าคุณผ่านมันไปได้ คุณก็จะผ่านมันไปได้ มันเป็นไพ่ของความเชื่อมั่น มันเป็นไพ่ของการบุกบ่าฝ่าฟันที่จะประสบความสำเร็จนะคะ ไม่ใช่ใช้คำว่าที่จะประสบความสำเร็จ ถ้าสู้อ่ะยังไงก็ประสบความสำเร็จไพ่ใบนี้นะคะ ไพ่คุณมันไม่ได้ขี้เหร่เท่าไหร่นะเนี่ย ขึ้นมาดีอยู่นะ แต่มันเหนื่อย บอกไว้เลยมันเหนื่อยนะคะ ต้องเหนื่อยอยู่แล้ว เพราะว่าดาวพฤหัสของเรามันไปอยู่ในภพมรณะนะ เห็นไหม คำตอบในอนาคตมันดีนะคะ มีความสุขแน่นอน เสถียรภาพในเรื่องของการเงินอะไรต่างๆ มันจะดีขึ้นแน่นอน ใจเย็นๆใจร่มๆนะคะ อย่าเพิ่งใจร้อนนะ ว่าคุณใจร้อนร้อนดูแล้วนะคะ ธาตุไฟขึ้นจิตใจเนี่ยนะคะ ใจร้อนอยากทำอะไรให้มัน อยากทำหลายๆอย่าง นะคะ อยากให้ทุกอย่างมันเดินไปเร็ว ใจเย็นๆใจร่มๆนะคะ ดาวถอยหลังอยู่นะตอนนี้นะคะ พฤหัสถอยหลังอยู่แต่ว่าไปถอยหลังในภพมรณะของคุณนะคะ ก็เดี๋ยวปลายธันวาพฤหัสจะเดินหน้านะคะ ของคุณจะต้องไปรอหลังเมษานะ ฟ้าใหม่ของคุณจะมาหลังเมษานะ เพราะว่าดาวพฤหัสของคุณ ช่วงนั้นน่ะจะเดินเข้าสู่ภพสุภะ ในราศีเมษนะคะ เป็นราชาโชคดีมากๆ หลังเมษาดี แต่ช่วงนี้หน่อยเหนื่อยหน่อย จะต้องไปสมัครงานไปต่อสู้ไปแย่งชิง ใครตกงานอย่าท้อนะ อย่าท้อนะ ให้ขยัน ให้ขยัน ใครตกงานอะไปสมัครไว้เลยหลายๆที่อย่าท้อ ให้ขยัน รับรองว่าได้นะคะ ได้แล้วก็ทำไปก่อน ทำไปก่อนนะคะ อาจจะต้องใช้ความอดทนนิดนึงนะ ในเรื่องของการงาน บางทีต้องทำงานที่มัน เข้ากะ ทำงานอยู่ดึกๆดื่นๆนะคะ ถ้าช่วงนี้มันแบบเลือกไม่ได้ จำเป็นต้องทำก็ทำไปก่อนนะคะ ทำไปก่อน เพราะว่าเดี๋ยวหลังเมษาแล้วดวงคุณจะเปลี่ยนนะ คนสิงห์ จะเปลี่ยนจากที่มันแย่ๆหนักๆอ่ะ มันจะดีขึ้นเยอะเลยนะคะ ใจเย็นๆใจร่มๆนะคะ สำหรับใครที่มีงานประจำทำอยู่แล้ว หรือว่าทำงานอะไรอยู่แล้วในช่วงนี้นะคะ มันก็เหนื่อยนะ มันต้องใช้ความอดทนนะ แม่หมอบอกไว้เลย อดทนนิดนึง อดทนนิดนึง คนลัคนาราศีสิงห์นะคะ แต่ไม่ใช่ว่ามันไม่มีโอกาสให้คุณหยิบจับนะ โอกาสมันมี แต่คุณต้องวิ่งไปคว้ามันนะคะ มันไม่ได้ง่ายเหมือนคนอื่นไง สำหรับของคุณนะคะ The Sun ขึ้นตำแหน่งที่8เนี่ย นะคะ พยายามเข้าสู่โลกโซเชียลเยอะๆนะ พยายามเข้าสู่โลกโซเชียลเข้าสู่สังคมเยอะๆ มันจะนำความเจริญรุ่งเรืองโอกาสใหม่ๆมาให้กับคุณ เพราะว่าไพ่การงานของคุณเป็นไพ่ ราชินีพระจันทร์ความมืดมิดนะคะ แต่ว่าสังคมเขาเป็นไพ่เดอะซัน คุณต้องนำงานของคุณนะเข้าสู่สังคมนะ มันถึงจะดีนะ คนลัคนาราศีสิงห์นะคะ ถ้าคิดว่าใช่ ถ้าคิดว่าดีให้ทำไปเลยนะคะ อันนี้เป็นไพ่ออกมาเตือนนะ The Tower นะคะ ไพ่บอกว่า ระมัดระวัง อุบัติเหตุเพศภัยธรรมชาติต่างๆด้วยนะคะ แล้วก็เรื่องที่จะเกิดขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัว นะคะ วางแผนสำรอง 1 2 3 ไว้เลยนะ ถ้าไพ่ขึ้นแบบนี้นะคะ เหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นแบบปัจจุบันทันด่วนมันจะเกิดขึ้นนะคะ ก็ระมัดระวังนิดนึงนะคะ ภาพรวมหน้าไพ่ของคุณมันไม่ได้แย่นะ เพราะว่าไพ่อนาคตของคุณก็ขึ้นดีนะคะ แต่ว่าไพ่ประจำตัวเรามันจะเหนื่อย มันต้องเข้าไปแข่งขันกับคนอื่น ยิ่งคนทำมาค้าขายยิ่งต้องใช้ความอดทนสูงนะ ต้องวิ่งต้องหาลูกค้านะคะ ไม่ใช่ว่าให้อยู่แบบ เฉยๆ นิ่งๆ ขายไปเรื่อยๆ นี่ไม่โอเคนะ ต้องวิ่งนะ คะ พยายาม ถ้าใครที่แบบมีหน้าร้านแล้วรู้สึกว่า กิจการงานมันขายของไม่ดีเลยช่วงนี้ พยายามนำสินค้าของคุณผลักเข้าสู่โซเชียลให้ได้นะในช่วงนี้ เรียกว่าจะโอเค เป็นช่องทางเป็นโอกาสใหม่ๆเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวดาวพฤหัสเข้าสู่ราศีเมษปุ๊บ ดวงเมืองจะมีการเปลี่ยนนะ แม่มองว่าเปลี่ยนเยอะ เปลี่ยนหลายอย่างนะคะ เพราะว่ามฤตยูจะเข้าทับลัคนา จะเข้าสู่ราศีพฤษภ นะคะ เรียกว่าเป็นภพการเงินของดวงเมืองดวงโลกด้วย ระบบการเงินต่างๆก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น เราต้องมาเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆ นะคะ อะไรที่มันไม่เคยเกิดขึ้นมันจะเกิดขึ้นในส่วนของการเงินภพการเงินของโลกดวงโลกดวงเมืองอะไรประมาณนี้นะคะ สิ่งที่มันเคยแบบ สะสมสั่งสมมานาน มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ จะเป็นประมาณนั้น เราก็ต้องเปิดหูเปิดตาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์นะคะ ใจเย็นๆใจร่มๆธาตุไฟขึ้นเยอะเหมือนกันนะเนี่ยนะคะ แต่มันจะขึ้นไปที่ตัวของเรา ความคิดของเรา จิตใจของเรานะคะ แต่ว่า ถ้าเรามีแรงผลักดันขนาดนี้นะคะ แม่หมอว่ายังไงก็ประสบความสำเร็จเนาะ ภายอนาคตก็ขึ้นดีด้วยนะคะ สิ่งที่คุณเหนื่อย ที่คุณหนัก ที่คุณทำมานาน มันจะเป็นความมั่นคงในอนาคตบอกเลยนะ คนสิงห์นะคะ การงานต้องสู้ต้องอดทนนะคะสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์นะคะ ในส่วน การเงินดีไหมนะคะ ขยันจะมีเงิน ขยันจะได้เงิน แม่หมอบอกไว้แค่นี้เลยนะคะ ต้องขยันนะ ต้องขยัน คือถ้าขยันปุ๊บ คุณจะมีภาษีดีกว่าคนอื่น เพราะว่าไพ่สรุปของคุณไพ่อนาคตของคุณมันขึ้นเป็น10เหรียญเลย นะคะ มันขึ้นเป็น10เหรียญ เมื่อคุณพยายามเยอะกว่าคนอื่น อดทนเยอะกว่าคนอื่น ความมั่นคงอะไรต่างๆที่คุณ ทำมาสะสมมา มันจะเป็นความมั่นคงในอนาคตถึง10เหรียญเลยนะ ไม่ใช่ธรรมดานะคะทุกคนเนาะ อดทนนิดนึงนะคะ อดทนขยันอดทนรับรองว่าประสบความสำเร็จคนลัคนาสิงห์นะคะ ในส่วนของความรักความสัมพันธ์ เป็นยังไงบ้าง อ่ะ แม่หมอบอกเลยนะว่าคนโสดเนี่ยดูดีๆ อย่าเพิ่งไปคาดหวังมากในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ดาวพฤหัสก็ยังเดินไม่ดีนะคะ ก็ต้องระมัดระวังนะคะ เรื่องของความสัมพันธ์จะไปเจอคนมีคู่ คนที่มีเจ้าของอยู่แล้วนะคะ มารักมาชอบ หรือว่าเราไปชอบเขาอะไรประมาณเนี้ย ก็ต้องระมัดระวังนะคะ แล้วบางคนนะ ไปเจอคนเรียกว่าคู่แข่งเยอะ ต้องไปแข่งไปต่อสู้ไปแย่งกันกับคนอื่นอะนะคะ แต่ว่า ดูทรงความรักของคุณมันจะไม่ค่อยดีนะ ระวังจะมีปัญหานะ เรื่องของความรักนะคะ ระวังจะมีปัญหาของคนโสดเนี่ย แม่หมอบอกเลยไว้เลยว่า มันเหนื่อยอะกับเรื่องของความรักอะ พอเราแบบ ถึงแม้ว่าเราจะพยายามต่อสู้กับความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย คือเราอาจจะไปแอบชอบคนคนนึง เราพยายามที่จะจีบตามจีบเขา แต่ท้ายที่สุดแล้วแม่หมอจะมองว่า พอมารู้เบื้องลึกเบื้องหลังเขาแล้วเราอาจจะรู้สึกเสียความรู้สึกอะไรประมาณนี้นะคะ มันมีอะไรลับลมคมในในความสัมพันธ์นะคะ คนโสดดูดีๆนะคะ ดูดีๆ ถ้าโสดได้ก็โสดไปก่อนช่วงนี้นะคะ โสดไปก่อน แต่ถ้าสถานะคนคุยคนมีคู่เนี่ยนะคะ แม่หมอจะบอกว่าบางคู่น่ะ อาจจะมีลักษณะของความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนยืดเยื้อยาวนานมานะ สุดท้ายแล้วถ้าจบมันก็คือจบนะ ถ้าจบก็คือจบนะ เพราะว่าไพ่ประกบหน้าคุณเป็นไพ่10ดาบนะคะ ปัญหาที่มันคาราคาซังมานานนะคะ มันจะถูกเคลียร์ ถูกให้จบ แล้วก็เดินหน้าต่อไปนะคะสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์นะคะ ในกรณีความสัมพันธ์ที่มีปัญหานะคะ ส่วนคนที่เรียกว่าอยู่ในช่วงประคับประคองความสัมพันธ์นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่แบบ อึมครึมคลุมเครืออะไรประมาณนี้นะคะ ก็ระวังนิดนึง ระวังนิดนึงนะคะ คนมีคู่นี่ก็เรียกว่า ต้องใส่ใจคนรักคู่ครองนิดนึง ช่วงนี้คนรักคู่ครองรู้สึก ผีเข้าผีออกยังไงไม่รู้นะคะ อารมณ์แปรปรวนนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบ เข้าใจยาก ตัวเราก็เรียกว่าสับสนในตัวเองเยอะ นะคะ มันจูนกันยากจริงๆเรื่องของความสัมพันธ์แม่หมอบอกเลย มันจูนกันยากบางที ปัญหาบางคู่สำหรับคนลัคนาราศีสิงห์ มันสะสมมานาน จนจากความรักกลายเป็นความรู้สึกต่อต้าน คนรักไปเลย นะคะ ทำให้ สถานการณ์มันแย่ลงนะ ดังนั้นแล้ว ถ้าคุณเป็นคนมีคู่อยากใช้ชีวิตร่วมกัน ต้องหันหน้ามาคุยกันนะ ต้องหันหน้ามาคุยกันและลดความขัดแย้งลงให้เยอะที่สุด นะคะ จะเอายังไงต่อไป จะอยู่หรือจะไปให้มาคุยกันตรงๆชัดเจนเลย มันจะได้เดินหน้านะ เพราะว่าความรักของคุณมันคลุมเครือ แล้วคุณก็ไม่สามารถที่จะ ไปเคลียร์กับคนรักได้ เพราะตัวคุณเป็นไพ่ห้าไม้เท้าด้วย ใจคุณมันก็ร้อนด้วย แม่หมอก็เลยว่ามันยุ่งเหยิงมาก คนลัคนาราศีสิงห์ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ มันก็เลยกลายเป็นว่า ความสัมพันธ์มันเหนื่อย ความสัมพันธ์มันเหนื่อย หรือว่าเราอะ ไปต่อต้านเป็นปฏิปักษ์กับความคิดของคนรัก มันทำให้มันไม่เข้าใจกันนะคะ แล้วระวังว่าจะเกิดปัญหาความรักพัง นะคะ ความรักพังเลิกลาหย่าร้างกันก็มีหลายคู่นะคะ ก็ระวังสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์นะคะ สำหรับไพ่คำแนะนำในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ไพ่ขึ้นเป็น The Tower เนาะ ไพ่บอกว่าลองเปลี่ยนฮวงจุ้ยบ้าน เปลี่ยนสถานที่บ้าน เปลี่ยนบรรยากาศในบ้านที่คุณอยู่ด้วยกันน่ะ หรือว่าสภาพแวดล้อมที่คุณอยู่ด้วยกันน่ะ ให้มันมีความ สะอาดตามากขึ้น โปร่งโล่งสบายมากขึ้น หรือว่าเติมแต่งสีสันภายในบ้านขึ้นมาบ้างเนาะ มันจะดีขึ้นนะคะ มันจะดีขึ้น ลอง หยิบจับทำอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับ บ้านนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าบ้านคุณอึมครึมมันมืดๆสลัวๆอย่างเงี้ย คุณก็ลองเปลี่ยนฮวงจุ้ยบ้านคุณดูนะ เนี่ยตำแหน่งที่4เป็นไพ่ราชินีพระจันทร์เนี่ย มันจะค่อนข้างมืดๆสลัวๆตรงบ้านคุณน่ะ มืดๆทึมๆ รู้สึกไม่ค่อยโล่งโปร่งสบายเลย ลองแก้ไขดู จากที่มันมืดๆทึมๆ เอาแสงสว่างเข้าไป เอาสีสันเข้าไปดูนะ มันจะเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างได้ แล้วก็ บรรยากาศเปลี่ยนความรู้สึกเปลี่ยนนะคะ ลองดูนะ หลายๆคู่แม่หมอแนะนำแบบนี้นะคะ จากที่ไม่คุยกัน ก็อาจจะคุยกันก็ได้ เอ๊ะ เธอทำอะไรนะ เธอเปลี่ยนอะไรนะ หาเรื่องให้คุยกันนะคะ ก็เวลาคุยกันก็พยายาม อย่าทะเลาะกันนะ ในคู่ที่มีปัญหานะ พยายามหากิจกรรมทำร่วมกัน และพยายาม สร้างบรรยากาศภายในบ้านให้มันมีความสดชื่น ความสว่างไสวนะคะ แล้วก็ สีสันขึ้นมา คุณเห็นไพ่เดอะซันที่เป็นไพ่แวดล้อมคุณไหมนะ มันขึ้นตำแหน่งที่8นะ ไพ่ว่าคุณต้องสร้างสภาพแวดล้อมให้มันมีแสงสว่างนะ รู้สึกบ้านคุณมันอึมครึมอึมครึมไหมคุณสิงห์นะคะ จะเป็นประมาณนั้นนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงอุปสรรคปัญหานะคะ ก็ ใจร่มๆใจเย็นๆ ปรับธาตุตัวเองให้มันสมดุลก่อน เพราะดูเหมือนธาตุเรามันก็จะแบบจะแตกกระสานซ่านเซนอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ไพ่ประจำตัวเป็นไพ่5ไม้เท้า ไพ่ประกบหน้าเป็นไพ่10ดาบเนี่ยนะคะ จิตใจก็เป็นธาตุไฟ ความคิดก็ธาตุไฟนะ มุ่งหาแต่ความสำเร็จ ชื่อเสียง เงินทองการงาน แต่ไม่ดูเรื่องของครอบครัวคนรัก ไม่ดูเรื่องอะไรปลีกเล็ก ปีกย่อยเล็กน้อยในชีวิต มองข้ามไป มันก็มีส่วนทำให้ชีวิตของคุณอะ โอกาสที่จะประสบความสำเร็จมันยากนะคะ ทุกอย่างจะต้องเริ่มจากสิ่งเล็กๆก่อนนะคะ ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์นะคะ ก็ ระวังสุขภาพนิดนึงไพ่10ดาบประกบหน้าเนี่ย ระวังจะได้ไปโรงพยาบาลนะ ถ้าไม่ไปโรงพยาบาลก็ต้องไปสถานที่ที่มันเป็นมีคนตายคนเจ็บคนเป็นเยอะๆสุสานอย่างเงี้ย นะคะ โรงพยาบาลอย่างเงี้ยระวังนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์นะ คนลัคนาราศีสิงห์นะคะ รอช่วงจังหวะดีๆ หลังเมษายนนะคะ ดวงคุณก็จะเปิดแล้วนะคะ ใจเย็นๆใจร่มๆนะคะ ช่วงนี้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้แม่หมอก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดที่เข้ามาดูคลิปแล้วรู้สึกว่าไม่ตรงนะคะ แม่หมอจะบอกว่ามันไม่ตรงอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นภาพรวม ไม่ใช่ดวงเฉพาะบุคคลนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ดูเป็นแนวทาง ดูเป็นความบันเทิง ดูเป็นไกด์ไลน์ในชีวิตนะคะ เพราะว่านี่เป็นการดูดวงแบบทั่วไป ไม่ใช่ดวงบุคคลนะคะ ก็คลิปนี้แม่หมอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ